สวัสดีค่ะ kirari tv ค่ะ ก็ kirari tv Pick Up Item ประจำเดือนพฤศจิกายนมาแล้วนะคะ ก็ในวันนี้มีทั้งเมคอัพมีทั้ง skincare เลย ก็เริ่มกันเลยกันที่ skincare ก่อนละกัน อ่า skincare นะคะ ก็อย่างที่บ้างเกริ่นๆไว้พักนึงแล้วล่ะว่าตอนนี้เนี่ยบ้างกำลังทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เซตหนึ่งอยู่นะคะ ก็ไม่เชิงเซต ก็คือหลายชิ้นนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็อ่าวันนี้เอาเอามาให้ชมเป็นการเรียกน้ำย่อยละกันนะคะ อันแรกคือ Aviance นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Beauty Solution Essential Cell นะคะ Advanced Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น stemacell นะคะ คือจะช่วยแบบทำให้ผิวเนี่ยเกิดใหม่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ก็อันนี้ต้องใช้มาไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆเนี่ยแหละค่ะ มันยุบไปเกือบครึ่งแล้วล่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณตรงนี้ คือแบบ feeling ดีมากนะคะ คือแบบพอพูดถึง stem cell คนจะแบบเฮ้ยเหม็นเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้แล้วแบบเหม็นมาก คือแบบใช้แล้วต้องกั้นหายใจเวลาทาอะไรเงี้ย แต่คือผลลัพธ์มันดีจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสกัดมาจากเซลล์ของมะเขือเทศ เดี๋ยวคงได้ชมรีวิวกันอีกครั้งนึง เพราะว่าบางใช้แล้วบางเออเฮ้ยดีชอบนะคะ ก็อันนี้เนี่ยทาแล้วแบบกลิ่นโอเค กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ทาแล้วรู้สึกผิวเนี่ยมันกระชับมันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วโดยเฉพาะบ้างเนี่ยรักษาหลุมสิวอยู่เนาะ ก็คือจะเป็นการทำ skin stamp นะคะ คือการใช้มีดอันเล็กๆนะคะสแตมป์ลงไปแล้วก็ใส่พวก stem cell เข้าไปนะคะ ก็คือในวันนั้นเนี่ยก็คือแบบหน้าเด้งมากนะคะ แล้วพอกลับมาเนี่ยเราก็บำรุงด้วยตัว stemacell ของ Aviance ต่อก็แบบเออโอเคอะผิวโอเคขึ้นนะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราชมรีวิวได้เร็วๆนี้นะคะมีโทนเนอร์ตัวใหม่นะคะที่กำลังใช้อยู่นะคะ แล้วก็เอ้ยดีเหมือนกันรู้สึก feeling ดีนะคะ คือเป็นแบรนด์นี้นะคะ เป็น Summer of หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่เคยวางขายตามบูธมาก่อน แล้วก็ตอนนี้relaunch ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มีการปรับสูตรปรับอะไรมากมาย อันนี้ใช้แล้วนะคะ มันจะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ รู้สึกแบบผิวมัน refresh ดีอะค่ะ คือแบบใช้แล้วแบบเฮ้ยหน้ากระชับ แล้วก็รูขุมขนเล็กลงหรือเปล่ายังไม่ทราบเพราะว่าเพิ่งใช้ได้ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าดีค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เฮ้ยแบบรอคอยมานานแล้วสำหรับเอ่อครีมแล้วก็เซรั่มนะคะบำรุงคอ เพราะว่าบ้านต้องเป็นคนที่กรรมพันธุ์คอเหี่ยวง่ายสังเกตจากคุณยายคุณแม่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยคอไปก่อนหน้าอะไรเงี้ยแบบกลัวมากแล้วก็แบบพยายามหา เอ่อเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงนะคะสำหรับผิวคอแต่ว่า มันชอบเหนอะมากเลยอะ่ะก็คือจะแบบขี้เกียจทารู้สึกทาแล้วแบบเฮ้ยมันหนึบมันเหนอะอะไรเงี้ยแต่ก็ได้มาลองอันนี้นะคะเป็นของแบรนด์เดียวกันนะคะ Summer of หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะเป็น Neck Allure นะคะก็เป็นลักษณะเซรั่มเป็นเจลเป็นอะไรสักอย่างแต่ว่ามันบำรุงคอแล้วก็หอมมากแล้วก็ซึมซึมไวนะคะแล้วก็ไม่ทำให้มันเหนอะแต่ว่าเมื่อลองอาบน้ำอย่างตอนเช้าเราอาบน้ำเนี่ยจะแบบรู้เลยว่าเฮ้ยผิวตรงคอมันยังชุ่มชื้นอยู่เลยมันลื่นๆนะคะคือแบบ มันเคลือบผิวเข้าไปเลยอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยดีตอนนี้ก็แบบลองใช้ต่อเนื่องแล้วก็ให้คุณแม่ลองใช้ด้วยเดี๋ยวยังไงถ้า มันโอเคมัน work อะไรเงี้ยเดี๋ยวคงได้มารีวิวคู่กับคุณแม่นะคะ ก็อาจากแบรนด์นี้มีอีกอันนึง มีอีกอันนึงที่ชอบนะคะก็คือจะเป็นตัวเอ่อ นี่ อันนี้นะคะเป็นครีมบำรุงนะคะเป็น Age Stop Cream ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัว best seller ของเขาเลยอะ่ะก็มันจะมีสารสกัดจากสาหร่ายนะคะซึ่งแบบสาหร่ายเนี่ยก็ได้มาฟังนะคะคือแบบมันเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะแม้อยู่ในสภาวะที่มันแบบแย่อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยแบบทำให้เอ่อ เขาเรียกอะไร เซลล์ของผิวเราเนี่ยนะคะแล้วก็แบบเหมือนก้านหล่อเลี้ยงต่างๆเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นทำให้ผิวเราเนี่ยเอ่อแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ครีม หอมมากแล้วก็แบบใช้มาระยะหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยชอบนะคะก็คืออันนี้ทาหน้าทาคอได้ตอนนี้ก็กำลังทดลองใช้อยู่ว่าแบบประสิทธิภาพมันจะแบบเลิศขนาดไหนเพราะว่าคนที่เขาเคยใช้เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหน้าเขาแบบเปลี่ยนไปก็อ่ะตอนนี้ลองดูจริงๆก็ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ มันก็โอเคนะไม่รู้เป็นเพราะแบบใช้อย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าก็แบบรู้สึกโอเคนะคะ แอร์แล้วก็ตอนนี้สิวเริ่มขึ้น ก็จะมีสองอย่างคือ Sit Away ที่เคยใช้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ใหม่ อันนี้นะคะซื้อจากวัตสันได้นะคะ Thursday Plantation นะคะเป็น Tea Tree Oil อันนี้จะเป็นของออสเตรเลียนะคะ ก็ตัว Tea Tree Oil เนี่ยมันเป็นเอ่อเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Tea Tree Oil นะคะอันนี้ก็น่าจะรู้รู้รู้กันอยู่นะก็คือมันช่วยฆ่าเชื้อช่วยแบบทำให้สิวเนี่ยหายไวขึ้นอันนี้ไม่ยังเฉยๆนะแต่ว่าชอบตัวเจลเขามากกว่า Invisible Gel นะคะรู้สึกว่า คือทาแล้วมันมันไม่ทำให้ผิวเราลอกอะแล้วก็แบบสิวค่อนข้างหายไวนะคะคือเป็นสิวที่เกิดแล้วเนาะก็คือสิวที่เกิดแล้วเนี่ยก็ค่อยๆยุบลงนะคะ ก็โอเคอะสำหรับอันนี้นะคะก็ราคาไม่แพงหาซื้อง่ายดี skincare วันนี้หมดแล้วอะมีไม่กี่ชิ้นเพราะว่าก็กำลังตั้งใจทดลองใช้อยู่นะคะมาถึงเมคอัพกันบ้าง ก็สิ่งที่กรี๊ดสุดนะคะก็คือได้ไปเจอกับมิสเตอร์ฟรองซัวสนามานะคะตัวเป็นๆเลยนะคะก็ได้ลายเซ็นมาด้วยเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ Andy Warhol นะคะก็ ในนี้มีหลายชิ้น นะคะก็จะมีแบบ Eyeshadow Eyeliner Lipstick นะคะอันนี้ที่แบ่งไปเป็นเป็น Duo Blush นะคะ Duo Blush เป็น blush ที่สีสวยมากนะคะเป็น Deep Throat กับ Amor นะคะก็ ปัดคู่กันแล้วแบบเฮ้ยสวยอะไรเงี้ย แล้วก็แนะนำเลยค่ะ blush ของ NARS ติดทนมากๆนะคะ คุ้มค่าราคาที่เสียไปแน่นอนนะคะไงก็ ลองไปใช้กันดูนะคะอ่าชิ้นต่อไปนะคะ มาที่มาที่ eyeshadow eyeshadow นี้นะคะ น่ารักมากนะคะ มาจาก Laneige นะคะ Holiday Art Play Duo Shadow นะคะ อันนี้เป็นเบอร์สอง Stellar Black กับ Sheer Silver นะคะ คือ มันน่ารักอะ แล้วก็เป็นสองสีที่ blend ออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ อันนี้ชอบมากเลยนะคะ ก็อันนี้ของ Laneige ลองไปลองไปเลือกชมกันดูนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีรีวิวได้เร็วๆนี้นะคะ อายแชโดว์มีอีกอันนึงที่เข้ามาใหม่แล้วก็เออโอเคนะ ก็จะเป็น CANMAKE ค่ะ Perfect stylist Eye นะคะ ก็นี้เป็นเบอร์สามนะคะ ก็จะแบบมันแต่งได้หลายแนวนะ ก็จริงๆ หลายแนวก็จริงแต่ว่าสีมันก็ใกล้กันมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบเอ่อเป็นโทน natural style กับ bright style นะคะ ตามที่เขาบอกเอาไว้ ก็จะมีทั้งหมด eyeshadow ทั้งหมด ห้า สีนะคะ อันนี้ก็แต่งง่ายราคาไม่แพงแล้วก็ได้ลุคแบบใสๆ วิ้งๆ แบบสาวญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ลองดูค่ะ พูดถึง eyeshadow อามาที่ตัวนี้คิดว่าปีนี้น่าจะได้เป็น Kirari Base นะคะสำหรับ เอ่อ Maybelline New York นะคะ ก็ตัวนี้เป็น Eraser Dark Circle นะคะ เป็น treatment concealer ด้วยก็คือทั้งบำรุงแล้วก็ปกปิดพวกแพนด้าต่างๆนะคะ นี่ชอบแบบ ชอบมากนะคะ อันนี้เห็นในคลิปของพี่โมเมอ่ะ อันนี้ในเมืองไทยยังไม่มีรอคอยเมื่อไหร่จะเข้ามาก็เลยไป pre-order มาเรียบร้อย อันนี้นะคะ ก็ใช้ดีจริงๆ อยากให้ลองนะคะ หัวมันจะเป็นฟองน้ำนะคะ ก็หมุนๆค่ะ แล้วก็ทาใต้ตาได้เลย อาจจะใช้ฟองน้ำเกลี่ย เป็นการตบท้ายนิดนึงนะคะ แต่แบบ เฮ้ย ใช้ดีใช้ดีใช้ดีมากๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วยก็ เมืองไทยยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะมันยังไม่เข้าเนาะแต่ว่า pre-order มามันก็ สี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วแบบใช้ดีจริงๆนะคะเลิศมาก นะคะ อ่ะมาถึงมาสคาร่าตัวนี้ไม่แน่ใจแนะนำไปหรือยังแต่แบบ ชอบนะคะ เป็นของ ETUDE House นะคะ Lash Perm three Step Volume Volume Cara นะคะ เออ น่าจะอ่านแบบนี้เนาะ ก็มันปรับระดับได้นะคะ step หนึ่งคือแบบเอาบางๆ step สองหนาขึ้น step สามหนาเวอร์เวอร์ตุ๊กตามากๆนะคะ ก็ มันมันเป็นการปรับ เอ่อ มันเป็นการปรับปริมาณมาสคาร่าที่จะให้เกาะกับตัวขนแปรงอะนะคะ ซึ่ง อันนี้แป้งแนะนำสำหรับขนตาล่างนะคะ ขนตาล่างใช้ดีมาก แต่ขนตาบนปัดแล้วขนตาตกนะคะ เพราะว่าเนื้อมาสคาร่าค่อนข้างหนัก แล้วก็ขนตาล่างแนะนำ step สามค่ะ รับรอง เด้งเป็นตุ๊กตาเลยนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ มาถึงลิปกันบ้างนะคะ ลิปก็ เพิ่งเปิดตัวไปนะคะสำหรับคลินิก Chubby Stick นะคะ สิบหก สีใหม่ ก็อันนี้หยิบมาสองสีเป็นสองสีที่ชอบที่สุดแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดนะคะ คือเบอร์ สิบสี่ Curvy Candy นะคะ แล้วก็เบอร์ สิบสอง Oversize Orange นะคะ ก็สองสีนี้คือมันเป็น balm นะ มันเป็น lip balm ต้องเข้าใจก่อนมันไม่ใช่ลิปสติก มันเป็น lip balm ที่ผสมสีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยทาแล้วบำรุงริมฝีปากนะคะ แล้วก็ได้สีสันนะคะ ก็สามารถทาเดี่ยวๆได้นะคะ ทาเดี่ยวๆอาจจะต้องแบบถูเยอะนิดนึงนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นลิปสติก base นะคะ คือบางจะชอบทาก่อนที่จะลงลิปสี เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างปากแห้งนะคะ ก็ลิปสีชมพูก็ใช้เบอร์นี้ ลิปสีส้มก็ใช้เบอร์นี้ อะไรแบบนี้ มันมี สิบหก สีให้เลือกนะคะ สีม่วงยังมีเลย เดี๋ยวนะ อ่ะ เนี่ย สีม่วง สีม่วงของเขาก็ทาออกมาก็จะเป็นแบบโทนชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางๆ ก็แบบเฮ้ยเก๋ดี คลินิกมีสีม่วงด้วยอ่ะ อ่ะ แล้วก็เมื่อพูดถึงลิปสติก ก็จะนึกถึงแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ต้นๆเลยนะคะ LOLA นะคะ ก็ LOLA วันนี้หยิบสี blush มา เดี๋ยวมีรีวิวอยู่แล้วล่ะ มี สามสีนะคะที่จะรีวิว แต่ว่าหยิบสีนี้มาเพราะว่าชอบสุดนะคะ สี blush เป็นโทน shocking pink แบบชมพูบานเย็นมากๆ อะไรอย่างเงี้ยแบบทาแล้วสวย แล้วก็แพ็กเกจเขาเป็นกระจกนะคะ ก็สีสันสวยคุ้มค่าราคาค่ะ แล้วก็ติดทนชุ่มชื้นไม่ตกร่อง เลิศ LOLA ก็ออกตัวเอ่อเป็น Liquid Lipstick S O S มาใหม่นะคะ เป็นของ Collection Winter นะคะ สี Strut อันนี้ มันจะเป็นโทนน้ำตาลทองค่ะ คือเดี๋ยวมีรีวิวนะคะ <laughs> ทำไว้แล้วยังไม่มีเวลาลงเลยอ่ะ ก็สีมันแบบจะผู้ใหญ่นิดนึง แต่แบบถ้าวันไหนที่แบบแต่งลุคแบบเป็นแบบ เป็น black dress อะไรเงี้ย แล้วแบบทานี้แบบเฮ้ยสวยสะพรึงมากนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ลิปสติกอีกอันนึงนะคะ อยากหยิบมาพูดมากนะคะ ก็คือ Burberry นะคะ อันนี้เบอร์ สามศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็น Lip Velvet Pink Apricot นะคะ อันนี้เป็นรุ่นแบบกึ่ง matte นิดนึงนะคะ แล้วก็แบบสวยมาก สีแบบเป็นแบบ matte ที่แบบสวย สวยมากๆเลยนะคะ ออกเป็น nude nude ส้มๆ แอปริคอตนิดนึง แล้วที่มันเก๋นะคะ เพราะว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ย มันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ตอนแรกก็งงแบบเฮ้ย ทำไมมันแบบมันไม่กลึกจริงๆแล้วแบบ คือมันจะดูดของมันเองนะคะ แบบเออเก๋ดีนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ หมดไหมหมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะ Pick up item ประมาณนี้นะคะ ก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะคะ ก็ไปลองก่อนที่จะซื้อทุกครั้งนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Kirari Pick Up Item นะคะสำหรับเดือนหน้านะคะ รับรองอลังการมาก เพราะว่า เริ่มมาแล้วค่ะสำหรับชุด gift set ของขวัญปีใหม่ต่างๆนะคะยังไงเดี๋ยวเดือนหน้ามาชมกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย